จะเป็นลุงปูนอินคำ และครอบครัวของท่านที่อนุโมทนาผ้าป่าสามัคคีของวัดบ้านอ้อ 300 บาท และพ่อใหญ่ลิแม่ใหญ่จิ้มจิตสันเทีย อีกคนละ 100 และพนักงานอู่เชิดชัยไม่กี้ไม่ได้ทันถามชื่อเนาะครับเนาะ แต่เป็นเขยบ้านอ้อ นำลูกนำหลานมาอนุโมทนาอีกคนละ 100 200 ก็ขอให้บุญบารมีคุ้มครองรักษาปกปักรักษาครอบครัวของท่าน ที่ได้อนุโมทนาได้บริจาคปัจจุปัจจัย ซึ่งเป็นกุศลให้กับทางวัดบ้านอ้อวันนี้ขอให้ทุกท่านจงร่ำจงรวย ตอนนี้ผ้าป่าก็ประนำกันแล้วนะครับ พี่น้องลูกหลานของกำลังแห่พร้อมกันเนาะครับเนาะ แห่รอบพระอุโบสถหรือแห่อ้อมโบสถ์สามรอบ หลังจากนั้นจะได้มาถวาย เมื่อพระคุณเจ้ารับถวายปัจจัยจากพี่น้องแล้วก็จะได้นำไปซื้อสิ่งของต่างๆ เนาะครับเนาะ ตามที่พระเดชพระคุณท่านพระครูสารธรรมพินิจ รองเจ้าคณะอำเภอโนนไทย เจ้าอาวาสวัดบ้านอ้อ ท่านได้ปรารภกับญาติกับโยมไปแล้ว ว่าจะมาสร้าง